สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธิยาพรเนชชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ออกมาประกาศเมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะว่าประเทศไทยเรานั้นเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของนายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ ได้เปิดเผยว่าวันนี้นะคะก็จะลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและโครงการศึกษาสำรวจจุดกระจายน้ำเพื่อประชาชนตามถนนสายหลักสายรองทั่วประเทศณตำบลหนองปืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีโดยจุดแรกนะคะจะเข้าร่วมกิจกรรมวันคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะแล้วก็ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านในเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในห้าพื้นที่อำเภอนะคะของจังหวัดกาญจนบุรีก็จะประกอบไปด้วยเลาขวัญห้วยกระเจา บ่อพลอย หนองปลือ และพนมทวนค่ะ ที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นพื้นที่อีสานภาคกลาง โดยตนนั้นก็ได้พยายามแก้ไขปัญหา และก็ต้องการลบคำขนานนามว่าอีสานภาคกลางให้ได้นั่นเองค่ะ นายศักดานะคะก็ได้กล่าวต่ออีกว่าทั้งนี้ค่ะ ตนเองนั้นได้ลงพื้นที่ที่จะพบปะประชาชน แล้วก็รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และมีแนวคิดที่จะค้นหาแหล่งน้ำบาดาลระดับลึก ในพื้นที่หาน้ำยากนั่นเองค่ะ โดยได้นำเทคโนโลยีการสำรวจน้ำบาดาลระดับลึก ทั้งการสำรวจวัดค่าความต้านทานของไฟฟ้าจำเพาะแบบหยั่งลึกการสำรวจแบบ สอง มิติและ สาม มิติ และเทคโนโลยีการเจาะสำรวจน้ำบาดาลระดับลึกในหินแข็ง ซึ่งก็จะสามารถเจาะได้ลึกถึง หกร้อยห้าสิบ เมตร พบว่าที่อำเภอเลาขวัญบริเวณตำบลหนองฝ้าย เป็นแอ่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ลึกประมาณ สองร้อย เมตรมีปริมาณน้ำกักเก็บประมาณ ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ซึ่งเทียบกับความจุของเขื่อนกระเสียวนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังค้นพบพื้นที่ที่มีลักษณะคล้ายคันธนู คาบเกี่ยวบริเวณอำเภอบ่อพลอย และอำเภอห้วยกระเจา ลึกประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ มีปริมาณกักเก็บน้ำประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าเทียบเท่าครึ่งหนึ่งของเขื่อนกระเสียว ซึ่งมีปริมาณสูงมาก และก็คุณภาพน้ำก็ดีขึ้นด้วยนะคะ เหมาะที่จะนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรค่ะ จึงถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องชาวอีสานภาคกลางอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับข่าวต่อไปค่ะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของกรมการค้าภายในนะคะ ก็ได้สำรวจแล้วนะคะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นราคานั้นยืนยันว่า ได้คุยกับผู้ผลิตแล้วนะคะ มั่นใจว่าจะตรึงราคาขายปลีกได้อย่างแน่นอนค่ะ โดยทางด้านของนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ ได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าวว่าผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เตรียมปรับขึ้นราคาขาย เพราะว่าต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นนะคะว่ากรมนั้นได้หารือกับผู้ผลิตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ผู้ผลิตนั้นได้แจ้งว่าเป็นการปรับราคาขายส่งที่ส่งให้กับร้านค้า หรือเป็นการลดส่วนลดทางการค้าที่ผู้ผลิตให้กับร้านค้าเท่านั้น และไม่มีผลทำให้ราคาขายปลีกนะคะ ซึ่งเป็นราคาปลายทางสู่ผู้บริโภคนะคะ ต้องปรับขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยผู้ผลิตนั้นยืนยันว่าจะยังให้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ตรึงราคาขายต่อไปจนกว่าสถานการณ์ต่างๆนั้นจะคลี่คลายเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนอีกด้วยค่ะ ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าผู้ผลิตนมสดและนมข้นหวานกระป๋องรายใหญ่นะคะ เตรียมปรับราคาขายขึ้นในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนนี้นะคะ เพราะว่าต้นทุนนั้นเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะทินเพจนะคะก็มีราคาสูงขึ้นนั้น ทางกรมนั้นต้องพิจารณาโครงสร้างต้นทุนก่อนนะคะ ว่าเพิ่มจริงหรือไม่ หากเพิ่มขึ้นจริงนะคะเพิ่มมากน้อยเพียงใด โดยจะต้องพิจารณาอย่างเหมาะสมและก็เป็นธรรมค่ะ เพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นอยู่รอดได้ สำหรับสินค้าอื่นก็เช่นเดียวกันค่ะ หากจะขอปรับขึ้นราคาขาย เพราะว่าต้นทุนสูงขึ้น ก็ต้องทำเรื่องมาที่กรม แล้วก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปค่ะ ยืนยันว่าขณะนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงของขอความร่วมมือผู้ผลิตให้ตรึงราคาขายไว้ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์นั้นยังไม่มีนโยบายให้ปรับขึ้นราคาขายค่ะ ไม่ว่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่ สำหรับการที่สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจเกษตรไทยนั้นได้ทำหนังสือถึงกระทรวงพาณิชย์เพื่อขอให้ยกเลิกมาตรการตรึงราคาปุ๋ยเคมีหลังราคานั้นปรับสูงขึ้นเพราะว่าผลของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นและรัสเซียประเทศผู้ส่งออกรายใหญ่นะคะของโลกได้ประกาศห้ามส่งออกปุ๋ยอีกนั้นนะคะทางกรมนั้นได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดร่วมกับผู้ค้ามาโดยตลอดค่ะและขณะนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของขอความร่วมมือให้ตรึงราคาขายหากจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะคะคงต้องพิจารณาร่วมกันอย่างละเอียดรอบคอบที่สุดค่ะเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นไม่ได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ โดยทางด้านของนายวัฒนศักดิ์นะคะก็ได้กล่าวต่ออีกว่าได้กล่าวถึงสถานการณ์ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนผู้ส่งออกธัญพืชรายใหญ่นะคะว่าล่าสุดทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการหารือกันเพื่อหามาตรการในการลดผลกระทบให้กับทั้งผู้ผลิตอาหารสัตว์และก็ผู้ใช้ค่ะนั่นก็คือกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ซึ่งผู้ผลิตอาหารสัตว์นั้นมีหลายข้อเสนอที่ต้องการให้รัฐบาลนั้นได้ช่วยเหลือทั้งลดภาษีนำเข้ากากถั่วเหลืองที่ปัจจุบันนะคะเก็บที่ สองเปอร์เซ็นต์ ลดสัดส่วนการนำเข้าข้าวสาลีต่อการซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในประเทศนะคะที่ปัจจุบันกำหนด สามต่อหนึ่ง แล้วก็ให้ขยายเวลาในการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านที่กำหนดในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนของทุกปีอีกด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของนายเสกสม อัครพันธ์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะในฐานะโฆษกขนส่งทางบกได้เปิดเผยว่าตามที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกนำระบบตัดคะแนนใบอนุญาตขับขี่รถขนส่งและรถสาธารณะ มาสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการขนส่งทางถนนและการให้บริการผู้โดยสารสาธารณะนะคะทางด้านของนายเสกสมนะคะได้กล่าวว่าโดยผู้ขับรถบรรทุกรถโดยสารแท็กซี่ตุ๊กตุ๊กจักรยานยนต์รับจ้างที่กระทำผิดและถูกตัดคะแนนตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกหรือตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์จะต้องเข้ารับการอบรมและทดสอบเพื่อสร้างพฤติกรรมการขับรถและการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ขับรถให้เป็นไปตามที่กฎหมายนั้นกำหนดลดการกระทำผิดซ้ำนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะภายหลังจากการบังคับใช้มาตรการตัดคะแนนใบอนุญาตขับรถขนส่งและรถสาธารณะสามเดือนแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ที่ผ่านมานะคะจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะมีผู้กระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกหรือตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์นะคะถูกตัดคะแนนสะสมทั่วประเทศทั้งสิ้น สามพันสามร้อยสิบ รายค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้แบ่งว่าเป็นผู้ที่กระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายกระทำผิดข้อหาขับรถโดยใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดมากที่สุดและผู้กระทำผิด ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์จำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้ารายกระทำผิดข้อหาใช้รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถจักรยานยนต์สาธารณะมารับส่งผู้โดยสารมากที่สุดโดยในจำนวนนี้นะคะก็มีผู้ขับรถขนส่งและรถสาธารณะถูกพักใช้ใบอนุญาตแล้วจำนวนแปดรายนั่นเองค่ะ ทางด้านของนายเสกสมนะคะได้กล่าวต่ออีกว่าทางกรมนั้นได้ขอเตือนให้กับผู้ที่ขับรถขนส่งและรถโดยสารที่มีพฤติกรรมการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนอกจากจะถูกเปรียบเทียบปรับแล้วนะคะก็ยังจะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตในทันทีอีกด้วยนั่นเองค่ะและหากกระทำผิดในข้อหาที่ไม่ร้ายแรงนั้นแต่มีการกระทำผิดซ้ำในข้อหาเดิมๆหลายครั้งนะคะก็จะถูกตัดคะแนนจนถูกสั่งพักใบอนุญาตได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ เกี่ยวกับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ชูระบบเกี่ยวกับ Home Isolation นะคะ หรือว่า High First นั่นเองค่ะ เจอแจกจบตั้งรับกับโรคโควิด สิบเก้า สู่โรคประจำถิ่นนั่นเองนะคะ Home Isolation หรือว่า High First หรือว่ากักตัวที่บ้าน เชื่อว่านะคะ คนไทยเกือบทั้งประเทศคงคุ้นหูคุ้นตา และคุ้นใจกับระบบการรักษาโควิด สิบเก้า ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นนำมาใช้เป็นหนึ่งในแนวทางรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากโอมิครอนนั้นแผลงฤทธิ์ทั่วโลกและประเทศไทย จนกลายเป็นสายพันธุ์หลักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะแม้ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกนะคะจะยืนยันตรงกันว่าอาการของผู้ที่ติดเชื้อกว่าร้อยละเก้าสิบจะไม่รุนแรง แต่มีความสามารถในการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะคะ จึงพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของทั่วโลกและประเทศไทย พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ โดยกรมควบคุมโรคยังได้มีการคาดการณ์ว่าหลังเทศกาลสงกรานต์ประมาณวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะมีจำนวนผู้ที่ติดเชื้อนั้นสูงถึง ห้าหมื่น คนหากเราไม่ได้มีการป้องกันตนเองอย่างเข้มงวด ก็อาจสูงถึง หนึ่งแสน คนได้ค่ะ จากนั้นอีก สอง สัปดาห์ ตัวเลขผู้ป่วยอาการหนักที่ปอดอักเสบจะสูงสุดจุดพีคที่ หกพัน คน ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเกิน หนึ่งพันหกร้อย คน ที่น่าตกใจไปกว่านั้นนั่นก็คือจะมีผู้เสียชีวิตเกิน สองร้อยห้าสิบ คนนั่นเองนะคะ การคาดการณ์ตัวเลขดังกล่าวนั้นจึงเป็นสิ่งเตือนใจให้กับพวกเราทุกคน ยังคงต้องยกการ์ดสูงนะคะ เพื่อที่จะป้องกันตนเองอย่างเข้มข้น และก็ต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อร่วมมือร่วมใจกันลดจำนวนผู้ป่วยลงให้ได้มากที่สุด และเนื่องจากผู้ที่ติดเชื้อโอมิครอนส่วนใหญ่นะคะไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยมาก กระทรวงสาธารณสุขนะคะจึงเพิ่มแนวทางการรักษาอีกระบบนะคะมาเสริมระบบ Home Isolation นะคะนั่นก็คือการรักษาแบบผู้ป่วยนอกนะคะหรือว่า โอ พี ดี เจอแจกจบ โดยประชาชนนั้นสามารถไปรับบริการที่คลินิกระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข และกลับไปแยกกักตัวที่บ้านนะคะ โดยเจอนั่นก็คือการตรวจพบเจอเชื้อผลเป็นบวกค่ะ แจกนั่นก็คือการแจกความรู้ การแจกยาตามอาการ การสร้างความเข้าใจแนะนำให้เข้าถึงระบบ และจบนะคะ นั่นก็คือผู้ป่วยได้เข้าสู่ระบบอย่างครบวงจรค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อให้มีเตียง พอที่จะรองรับกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหนักถึงหนักมาก ได้รับบริการอย่างใกล้ชิดจากแพทย์และอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ และก็ได้เตรียมพร้อมกับการปรับโรคโควิด สิบเก้า นั้นเข้าสู่อย่างเป็นทางการนะคะ นั่นก็คือโรคประจำถิ่นนั่นเองค่ะ ทางด้านของนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์นะคะ อธิบดีกรมการแพทย์นะคะ ได้กล่าวว่าผู้ที่ติดเชื้อโอมิครอนร้อยละเก้าสิบนั้นไม่มีอาการหรือว่าไม่มีอาการรุนแรงนะคะ จึงปรับรูปแบบการดูแลให้สอดคล้องกับสถานการณ์ หากอาการน้อยหรือไม่มีอาการจะเน้นการกักตัวที่บ้านก่อนเป็นอันดับแรก หรือว่า Home Isolation หรือว่า High First นะคะ โดยจะมีแพทย์และก็พยาบาลนะคะ โทรศัพท์สอบถามอาการทุกวัน มีอุปกรณ์ให้นะคะ ได้แก่ปรอทวัดไข้ เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ แล้วก็อาหาร แต่หากกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ส่วนกลุ่มที่ไม่มีภาวะเสี่ยงนะคะ สามารถรักษาแบบผู้ป่วยนอกหรือว่า โอ พี ดี เจอแจกจบที่คลินิกโรคระบบทางเดินหายใจในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็แยกกักตัวเองที่บ้านได้ค่ะ จะแจกจ่ายยาตามอาการ มีแพทย์โทรติดตามอาการครั้งเดียวนะคะ เมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงและเนื่องจากผู้ป่วยนอกไม่มีความเสี่ยงนะคะ จึงไม่มีอุปกรณ์ตรวจประเมินและอาหารให้ค่ะ จะมีแต่ช่องทางในการติดต่อกลับแพทย์ได้นะคะ แล้วก็มีระบบส่งต่อเมื่อมีอาการแย่ลงนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะ ทางทีมข่าวกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ข้อสรุปขั้นตอนในการเข้าสู่ระบบการรักษา เมื่อเราตรวจ เอ ที เค แล้วได้ผลเป็นบวกนะคะ ผู้ติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้โทรสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยเพิ่มจากสปสช.เป็นเพื่อนนะคะ แอท ไซน์ เอ็น เอช เอส โอ ค่ะ เพื่อลงทะเบียนเข้าสู่ระบบการดูแลที่บ้าน หรือว่าจะโทรสายด่วนของกรุงเทพมหานคร หนึ่งหกหกเก้า กด สอง นะคะ หรือว่าสายด่วนโควิด อี โอ ซี นะคะ ห้าสิบ เขต หรือว่าที่ ไลน์ นะคะ แอท บี เค เค โควิด สิบเก้า Connect นะคะ ส่วนต่างจังหวัดนั้นให้ติดต่อกับ call center ของจังหวัด อำเภอ โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือว่าดูจาก Facebook ของทางด้านสำนักงานกระทรวงสาธารณสุขจังหวัด ส่วนการตรวจแบบ โอ พี ดี เจอแจกจบ เมื่อรับยาแล้วก็กลับมากักตัวต่อที่บ้านนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการดูแลตนเองที่บ้านจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเรียนรู้นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นั้นทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยนะคะ ได้แจกแจงวิธีการโดยละเอียดนะคะว่าพื้นที่บ้านต้องแยกส่วนหรือว่าเป็นพื้นที่เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร หากมีพื้นที่จำกัดให้จัดทำฉากกั้นระหว่างกัน จัดห้องพักให้โปร่งอากาศถ่ายเทได้ดี มีแสงแดดเข้าถึงแยกของใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำจานชามเป็นต้น แยกรับประทานอาหาร แยกการซักผ้า การใช้ห้องน้ำ ห้องส้วม กรณีที่ไม่สามารถแยกห้องได้นะคะ ให้ผู้อื่นนั้นใช้ห้องน้ำก่อน ส่วนผู้ที่แยกกักตัวนั้นให้ใช้เป็นคนสุดท้าย พร้อมกับทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ด้วยผ้าชุบน้ำยาฟอกขาว ความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแอลกอฮอล์ เตรียมถังขยะส่วนตัวที่มีฝาปิดมิดชิด ถ้ามีห้องนอนห้องเดียวนะคะ แต่ต้องนอนร่วมกับคนในบ้าน ต้องเปิดประตูหน้าต่างให้โปร่งที่สุด หรือว่าใช้ฉากผ้าม่านกั้นระหว่างกัน พยายามอยู่ห่างจากคนในครอบครัวให้ได้มากที่สุด ควรทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอทุกวันด้วยน้ำยาถูพื้น หรือน้ำยาฆ่าเชื้อ สำหรับเช็ดพื้นผิวและน้ำยาอเนกประสงค์บริเวณจุดสัมผัสต่างๆนะคะ แล้วก็สังเกตอาการตนเองทุกวันอย่างเช่น วัดไข้ค่ะ หากมีไข้สูงมากกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส หายใจเหนื่อยหอบ วัดค่าออกซิเจนปลายนิ้วได้น้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ เก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้รีบโทรติดต่อโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลที่ใกล้บ้านโดยทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ย้ำอีกว่าผู้ที่กักตัวที่บ้านนั้นต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างกับคนอื่นในครอบครัวนะคะต้องงดออกจากบ้านตลอดเวลาเป็นเวลาสิบวันนั่นเองค่ะแล้วก็ควรหากิจกรรมผ่อนคลายความเครียดสำหรับขยะนั้นนะคะควรแยกขยะปนเปื้อนสารคัดหลั่งนะคะอย่างเช่นขยะที่ปนเปื้อนน้ำมูกน้ำลายหน้ากากอนามัยกระดาษทิชชู่ภาชนะใส่อาหารแบบใช้ครั้งเดียวชุดตรวจ เอ ที เค นะคะควรเก็บรวบรวมทุกวันนะคะโดยใส่ถุงขยะนะคะที่เป็นสีแดงหรือว่าถุงอื่นๆนะคะแล้วก็ควรใส่อย่างน้อยสองชั้นนะคะชั้นแรกนั้นมัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่นแล้วพ่นแอลกอฮอล์ค่ะจากนั้นซ้อนด้วยถุงขยะอีกชั้นหนึ่งมัดปากถุงให้แน่นเช่นกันค่ะแล้วก็พ่นแอลกอฮอล์บริเวณปากถุงอีกครั้ง และก็นำถุงขยะนั้นไปจัดพักขยะที่จัดไว้โดยเฉพาะเพื่อนำไปกำจัดด้วยอย่างถูกต้องและถูกวิธีนั่นเองค่ะและก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะซึ่งก็จะสามารถต่อสู้กับไวรัสรายนี้ได้มากมายเลยทีเดียวค่ะโดยนะคะมีการกลายพันธุ์จนมาถึงสายพันธุ์โอมิครอนนะคะดังนั้นสังคมก็น่าจะมีความรู้ความเข้าใจการป้องกันในการรักษาโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยการล้างมือการเว้นระยะห่างฉีดวัคซีนและตรวจ เอ ที เค เมื่อมีความเสี่ยงหากพบเชื้อนะคะก็กักตัวเองไว้นะคะเพื่อลดการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นสิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็ร่วมมือกันทั้งทางด้านของฝ่ายสาธารณสุขและประชาชนทุกคนเพื่อช่วยกันลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า และลดจำนวนผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่และนั่นก็หมายถึงวันที่สังคมไทยนั้นจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแบบ New Normal นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะสนใจสามารถฟังพวกเราย้อนหลังได้ที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันคล้ายวันสถาปนากองบัญชาการกองทัพไทย ครบรอบ หกสิบสอง ปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กองบัญชาการกองทัพไทย มีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ พร้อมปฏิบัติทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มขีดความสามารถ โดยยึดถือผลประโยชน์และความสงบสุขของประเทศชาติเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาและสร้างความกินดีอยู่ดีให้แก่พี่น้องประชาชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนตลอดไป
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย